เดี๋ยวให้เลยให้ประเสริฐไปนิดนึงนะฮะให้ประเสริฐไปนิดนึงก็จะคืนเวลาให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมก็จะไป อ่าไปอะไรแบบไปวิเคราะห์บทบทวิเคราะห์ต่ออยู่ในห้องไลน์นะครับผมก็ ก็เดี๋ยวจะเอ่อห้องกลุ่มไลน์ก็มีหลายกลุ่มเนาะมีหลายกลุ่มมากเลยครับผม ก็เอ่อคนไหนที่ติดขัดเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นพอถ้าเรามีมีความรู้แล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการเกษตรเอ่ยหรือเรื่องของการ อ่าการใช้งานสมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่น <laughs> อะไรประมาณนี้ เอ่อมีมีน้อยก็แบ่งน้อยมีมากก็แบ่งมากอะไรประมาณนี้นะครับผมครับ เอ่อพี่ดวงสวัสดีค่ะแม่เพนสวัสดีทักทายคุณดวงด้วยนะครับคุณดวง Channel ด้วยนะครับผมก็อ่าทางนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมอ่าสุดยอดเลยค่ะเอ่อแม่เพน อ่าครับผมแม่เพนก็คือแบบอืมพวกเราก็กำลังจะเข้ามาเรียนเรียนใหม่แล้วต้องฝากช่องเล็กๆของช่องเล็กๆคือเอ่อของกลุ่มนี้ก็ฝาก อ่าพี่เลี้ยงอย่างคุณรจนาง้อป่าคือช่องใหญ่ๆด้วยนะครับที่มีหลังคาบ้านเยอะๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ขอให้ ขอให้คุณรจนามีบ้านหลังใหญ่ๆแบบเยอะๆมากขึ้นกว่านี้นะครับผมก็คือแบบอ่าจะเป็นเป็นขอเป็นกำลังใจขอเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้กับ เอ่อคนที่มาก่อนก็คือแบบอืมไปแบบไปไปเดินทางไปด้วยกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินตามหลังไปนะครับ <laughs> เอ่อเป็นบริการเดินตามหลังไปเนาะคือแบบเผื่อมีนู่นนี่นั่นอะไรให้ช่วยอะไรประมาณนี้นะ เอ่อไปมุงหลังคาให้คุณรจนา แล้วนะคะโอ้โหเห็นไหมคือแบบเอ่อพูดพูดปุ๊บก็คือแบบโอ้โหหลังคาเพิ่มปั๊บเลย <laughs> นะครับ <laughs> อ่าก็มุงให้เยอะๆนะครับเพราะว่าคือเอ่อเพราะว่าเอ่ออุบลราชธานีคือแบบเอ่อพายุมาบ่อยเนาะน้ำท่วมบ่อยอะไรเงี้ยมุงหนักๆไว้อะไรประมาณเนี้ยทิ้งจดหมายน้อยไว้ด้วยนะคะ <laughs> จะได้ตามไปถูกอะไรเงี้ยอ๋อครับผม ครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงตรงตรงนี้แล้วครับประมาณครึ่ง เอ่อครึ่งชั่วโมงนะครับอ่าเอาปั้นก็เสือซื้อ <laughs> ก็ขอบคุณ เอ่อพี่เลี้ยงนะครับทุกๆคนนะครับผมคุณดวงด้วยนะครับคุณดวง Channel นะครับแล้วก็คุณรุจนาง้อป่านะครับแล้วก็คุณแม่เพนนะฮะแล้วมีเอ่อสวนยายน้อยด้วยนะครับสวนยายน้อยด้วยนะครับก็แล้วก็ขอบคุณผู้ที่อยู่ด้านบนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม ย้อนหลังด้วยนะครับผมก็ขอบวันนี้คือแจ๊คบ้านไร่ชัยคำนะครับผมก็ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาดูมาชมพระจันทร์นะครับผม พระจันทร์คืนจันทร์วันเพ็ญนะครับผมก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาแล้วก็ให้กำลังใจมาทุกทุกอย่างนะครับสมมติว่าจะทำอะไรคือแบบให้กำลังใจดีมากๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมด้วยค่ะอ๋อปลูกปลูกฮะปลูกเยอะแต่ยังไม่ลงก็คือแบบยังยังไม่ลงครับเพราะว่าเอ่อต้องต้องลงเป็น ต้องลงเป็นอะไรเป็นเป็น เป็น step step อะไรเงี้ยครับ ถ้าไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้เขาน้อยใจครับเพราะว่าคือในสวนเยอะมากเลยอะไรเงี้ยเอ่อ เอ่อต้นไม้หลากหลายก็ต้องลงลงทุกอย่างเลยเดี๋ยวเขาก็จะน้อยใจว่าไม่ลงให้เขาอะไรเงี้ย ยายน้อยรักเกษตรอืมเพิ่งเจอไลฟ์สด พี่อ้าวเหรอเหรอครับ อ่า อ่าได้ค่ะยินดีมากๆอืม อืมฮึ อ่าทุกอย่างไม่มีอะไรตายตัวต้องศึกษาไปพร้อมๆกันอ๋อใช่ครับ อ่าขอบคุณครับที่สำหรับคำแนะนำดีๆครับผมแต่ อะไรนะยายน้อยบอกว่าแต่ยายน้อยคนรักเกษตรอืม คอมเมนต์ไม่ได้นะคะอ๋อ <laughs> ก็ ก็ก็ก็เป็นก็เป็นบางคลิปนะก็เป็นบางคลิปก็เราต้องเรียนรู้ศึกษากับระบบไปด้วยนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนาะบ้านอยู่บ้านไหนก็ต้องเรียนรู้ศึกษาเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไปขออนุญาตไปเอ่อลงจากบ้านเสร็จแล้วก็ปิดบ้านเสร็จแล้วก็ไปไปต่อที่อ่ากรุ๊ปไลน์แล้วนะครับมีกรุ๊ปไลน์แล้วเนาะเดี๋ยวในกรุ๊ปไลน์ก็จะมีอะไรพูดคุยกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีอะไรเอ่อเซอร์ไพรส์หลายๆคนด้วยอะไรเงี้ยครับผม ก็ขอบคุณเอ่อพี่เลี้ยงนะครับผมก็คือขอบคุณคุณรจนาขอบคุณคุณดวงนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่เพน ขอบคุณคุณยายน้อยนะครับผม ทุกทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วว่าพบกันในวันต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณสำหรับคำติชมและก็คำแนะนำทุกๆอย่างทุกเรื่องนะครับยินดีน้อมรับนะครับผมคำไหนที่พูดไปเราไม่สุภาพก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันไว้ คราวหน้านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ต้องต้องกดประแจก่อนนะคะอ๋อครับผมนี่เห็นไหมได้ความรู้แล้วเห็นไหมครับ อ่าโชคดีค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในห้องเอ่อกรุ๊ปไลน์แล้วนะครับอ่าต่อนิดนึงนะครับ สวัส